รถขุด Backhoe จิ๋วนะครับของ HANIX นะครับเครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียว นะ วิ่งขึ้นรถกระบะได้เลย ง่ายๆนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสูบเดียวยันมา สตาร์ทกุญแจ สวยครับ ดันเข้าไป นะ วิ่งขึ้นได้เลย นะ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปเลย นี่นะครับ ทางโน้นหน่อยทางโน้นหน่อย ไป เอาคอต่ำลงไปนี่นะ ขึ้นง่ายๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ Tractor Backhoe พอโอเคแค่นั้นแหละ นะ ขึ้นได้เลยง่ายๆนะครับ ลองโทรเข้าไปสอบถามกันได้นะครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 0816221299 นะครับ Tractor Backhoe สาขาปากท่อราชบุรี ขึ้นไปได้เลย เครื่องนิ่ม สวยๆ ค่อยๆเลื่อนลงมา มาค่อยๆเลื่อนลงมา ถอยหลังลงมาเลย <laughs> ขึ้นง่ายดีป่ะ หมุนสวิง ขึ้นนั่งเลย แตกยางสวยๆเฟรมสวยๆไม่ผุเลยนะครับ นี่ ระบบใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ งานของตัวเองนะครับ มีตังซื้อเก็บครับคันนี้เฟรมสวยมากเลย หมุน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 สวิง แตกยางก็ 80-90% หมุนสวิงตัวนึง พอ ยกตัวยกลอย อีกหมุนไปอีกหมุนไปอีก หมุนสวิงให้ตรงเนี่ยให้อีกหน่อยอีกหน่อย โอเคโอเคเอาใบมีดลงก่อน เอาคอลงคอลง คอลง ตัวนู้นดันออกด้านข้างเนี่ยตัวนี้ดันออกด้านข้าง นี่กดลงไปเลย ตัวนั้นดันออกด้านข้างโอเคพอ หมุน ฟรีล้อฟรีล้อ ฟรีสลับกันเลย นี่นะ ตัวเดินเอวดีนะครับ เอาเร่งเครื่องหน่อยเลย ตัวเร่งเครื่องอยู่ไหน ใช้งานได้ดีนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe นะ เปิดดูเครื่องหน่อย นี่ เอาเปิด นี่ เครื่องยนต์ยันมาดีเซลสูบเดียว ยันมาหรือคูโบต้ายันมามั้ง โอเคนะครับ สวยกิ๊บเลยนะ แท็กกว้างก็ประมาณ90 เซนนึง สวยๆ ขึ้นปิกอัพได้ขนย้ายง่าย นี่นะครับ